ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สวัสดีวันที่ 31ใช่ไหม
วันที่ 31
ครับผม
ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ครับผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายนะครับ ไปเบิ่งกันปีหน้าครับ คลิปนี้คลิปสุดท้ายของปีนี้ ครับผม มาเบิ่งลงมา ค่อยๆลงมาครับ ถือกล้องลงมา แพนกล้องลงมาหาเรื่อยๆ แพนกล้องมา แพนกล้องมาครับผม มาเบิ่งกุ้งครับผม ครับ เบิ่งผม วิธีผมตักกุ้งตักหยังครับผม ถ่าย นี่กุ้ง ครับ เบิ่งจะได้บ่ ได้ปานใด แค่เบิ่งเบิ่ง โอ้
ได้หลาย
นี่ครับผม กุ้งครับ กุ้งนะครับ นี่กุ้ง บ้านเฮานะครับ บ้านหนองม่วงนะครับ ใครสนใจนะครับ สั่งได้เด้อครับ สั่งผมได้เด้อครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขออนุญาตทำกล้องใหม่ก่อนแป๊บนึง ครับผม ต่อครับ ถุงมาครับ ถุงมา ผมถ่ายหาผมสิ ถ่ายมาหาผมกล้อง เออ มา ค่อยๆย่างมาเด้อ คนไทยอ่ะ ย่างยาก ครับผม รุ่นหลังที่สองครับ ไหนล่ะ
รุ่นหลังที่สอง
รุ่นหลังที่สองครับ
โอ้
ใส่น้ำคลองเนาะครับเนาะ ใส่น้ำคลองธรรมชาติบ้านเฮาครับ ก็ถืกแน่บ่ถืกแน่ไปซั่นล่ะเนาะ ปลาซิวแน่ กุ้งแน่ ผสมกัน มันก็พอได้ครับผม บ่หลายบ่น้อย แต่ก็อยู่ หาอยู่หากินบ้านเฮาได้เนาะครับเนาะ บ้านเฮาก็พออยู่หากิน มีให้กิน ครับผมหลังที่สามครับ นี่แหละครับวิธีผมอะครับ วิธี ของผมผมบ่ลงน้ำครับ ผมบ่ลงน้ำหรอกครับ มันหนาวครับ <laughs> แต่ว่าปีนี้หนาวแห้งเนาะครับเนาะจังหวัดใดหนาวแน่เนาะปีนี้หนาวแห้งครับ บ้านใดจังหวัดใดหนาวก็ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อครับ นี่ครับ โอ้หลายๆอยู่
อืม
พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ พอเด็กปนครับผม ถ่ายมาให้เห็นผมเนอะเออถ่ายกล้องมา เก็บบรรยากาศ อย่าถือกล้องหันหน้ากล้องหนี้ กล้องพยายามหันมาให้เห็นคน เออเสียงอาจจะเบาในอยเด้อครับบ่มีไมค์ <laughs> ปลาซิวถือหลายครับ
อืม โอ้ถูกคักถูกคัก ได้อยู่พอได้อยู่นั่นน่ะ อืม
โอ้
อืม
ครับผม
อืม
หลังที่เท่าไดที่สี่บ่
หลังที่สี่
ผม นะครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับผม นี่นะครับวิธีของผม มันลึกหลายก็มัดปลายหยาไว้นะครับเนาะผูกปลายหยาไว้ หลังนี้ ถือน้อยเดียวถืออยู่แต่ถือน้อย ก็คือหลังแรกมันใส่ได้กับดินพอดี มันเลยถือหลาย โอ้อันนี้หายไปครับ บ่หูหายไปไส อาจจะจมไปลึกแล้วครับ ตัวนี้ <laughs> มันจะตีลังกาลึกเติบ บ่ได้มัดไว้ เอ้ยบ่ได้มัดไว้เนาะ บ่ได้มัดไว้มันเลยตีลังกาครับ ระวังหน่อยด้วยครับ พอได้อยู่ตีลังกาก็ยังได้อยู่ได้ล่ะ <laughs> ระวังน้ำด้วยครับ
นี่หลังที่เท่าไหร่นี่
หลังที่หกบ่
หลังที่หก
หลังที่หกครับผม โอ้พอได้ครับ
พอได้อยู่พอได้
พอได้อยู่ครับหลัง ครับผมบรรยากาศครับ บรรยากาศครับผม
บรรยากาศท้องไร่ท้องนา นี่
งามครับ ตอนเช้าๆหมอกหลายๆ หนาวๆ
นี่บ่ได้เลยบ่เข้า
ครับ
เข้าอยู่ พอได้พอได้
ครับ พอมีอยู่ครับพอมีให้ลุ้นอยู่ ผู้ใดสนใจกุ้งก้อยปีใหม่เด้อ สั่งได้เด้อครับบ้านหนองม่วงครับผม โอ้หลังนี้ครับผม ยกขึ้นมาขาวจั่วเลยครับ
โอ้หลายแล้ว
โอ
โอ้นี่
้ หลังนี้ครับผมโอ้หลายหลาย
หลายครับหลายนี่หลังนี้หลาย
หลายครับครับ
โอ้ อยู่ข้างบนดีกว่า
มาครับเดินบนครับ อันตราย มีลม
นี่เด้อบรรยากาศบ้านเฮายามเช้า บรรยากาศ
ก็พอได้อยู่ได้กินได้ปนแล้วครับผม บ่หน่อยบ่หลายแต่ก็ได้ ใส่10หลัง อยู่บ้านอีก 50หลังนะครับเนาะใส่ทั้งหมด60หลัง ก็ได้ครับผม ได้สู้หลัง ซ้ำๆกัน ครับเหลือสองหลังครับ โอ้ยบรรยากาศงามเนาะลุงเนาะ
บรรยากาศบ้านนายามเช้า
บรรยากาศงาม บ้านนอกบ้านนากะ คนที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย เสพเอาด้วยครับบรรยากาศบ้านนอกผู้ใดได้ลงกลับบ้าน <laughs> เสพบรรยากาศแล้วค่อยไปสู่งานกันไหมเนาะครับเนาะ เนาะลุงเนาะ เสพเอาบรรยากาศแล้วก็กลับไปสู่งาน เป็นไหน ลองเบิ่งจักมีบ่มีเนาะ จักมีบ่มีผมก็ลองไปซั่นแหละครับ ลองมาสู่ของนั่นแหละ บ่มีว่ะลุง หนังนี้บ่คือ
ของนี้บ่ของแรกก็คือ แต่ของนี้บ่คือ
มีน้อยเดียว
โอ้ปลาแม่บ่อนใหญ่ตุบขึ้นคักว่า
ปลาหลายตัว ของ ปลานิลก็หลายที่ของเนี่ย ปลานิลลุดสระลุดบ่อเข้ามา
อ้าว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 
เกือบได้ช็อตเด็ด อันนี้เป็นได้หลุดมึง เห็นกุ้งอยู่นะเต็มอยู่ ว้าว โอ้ยกุ้งนะ
พอได้พอได้อยู่
ไปรวมผลงานอยู่บ้านครับ
ไปย่าไปนี่เลย
เออกล้องเฉยๆอย่าเอากล้องเดไปพุ่นไปพี่ <laughs> ครับผมเดี๋ยวรวมผลงานอยู่บ้านครับผม เดี๋ยวไปรวมผลงานอยู่บ้านครับ ครับผมขออนุญาต รวมผลงานครับผม เดี๋ยวจะสอนคนกรุงเทพให้ครับนั่งลง นั่งลงนั่งแกะดาบ ดึงมันเป็นแบบดึงหรอก ดึงของมัน แล้วก็เปิดป้องข้างล่าง เปิดป้องข้างล่างที่มันออกนะ
กล้องไหน
เออเปิดตรงนั้นหักง่างออกง่างออกก่อน จับข้างล่างเออจับล่างง่างออก ง่างออก
ออกไว้เหรอ
โอเค
เอาแค่นี้ก็ได้ลูกไปนั่งฟังกาแฟออก
โอ้ฝันน้อยจัง
อาหารแมว
แมว
คนไม่ต้องกิน
แมวกินปลาหาแต่ โอ้หลายเติบอยู่นี่เนาะ
เติบอยู่
ก็พูดอะ เดี๋ยวเพิ่มดู
คืออยู่เดี๋ยวล่ะถืออยู่
แต่ถ้าจะ 20หลังได้หลายอยู่เลย
น่ะ คืออยู่ของเนี่ยเด็กปลาซิวให้ปลาวมุกกินพร้อม จับอีหลาจับมันทำได้เบิด ครับเด็กเทพครับเด็กเทพพาเด็กเทพเฮ็ดให้เบิด
ผู้สาวมาจากกรุงเทพ
ผู้สาวมาจากกรุงเทพครับ โสดเด้อครับโสด ว่าท่านได้มีไผเรียนอยู่ครับ คือมีแล้วกับบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ของเขาเนาะ แม่นบ่ ยิ้มป่วยๆเลย ยิ้มป่วยๆเลยเว้ยอ่ะ เปิดหูมัน เดี๋ยวค่อยล้างดอกเปื้อนดอกล้างมัน เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา เดี๋ยวพี่พาไปหดน้ำอีกเด้หดน้ำต้นไม้นะ มาอยู่ซื่อๆติ เดี๋ยวให้พี่เพิ่นไปขายเฮาก็ไปหดน้ำ กลับมากินข้าวพอดีพี่เพิ่นเฮ็ดกับข้าว
พี่ฝนว่าอยากไปเบิ่งสวนน้ำ พี่ฝนว่าอยากไปเบิ่งสวนน้ำมัน
ไปวะ
เนี่ยเหมียว
ไปก็ไปตัว
พี่เอกไปเบิ่งจีโน่กดน้ำฮ้อนเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่เอาน้ำมาก่อนเดี๋ยวก่อน จะทำนะ
น้ำมันเบิดแล้วรู้
จับสลัดเองเลยเปิดตูดสลัดเองเลย
เออ
เปิดตูดแล้วดึงตึงสลัด
เออ
ยิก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 มันก็ลงเออ
เออเอามือตักน้ำนะขันมาเอาน้ำไปแก้วมาเทนะ
ต้องให้บอกทุกอย่าง
น้ำฮ้อนอยู่ติเอ้ยน้ำเบิดอยู่ติ
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่
เออน้ำมันเบิดแล้ว
เดี๋ยวไปปล่อยสระเขาบ่
อ้าว
ตายบ่
เบิดติลูก
บ่ตาย
คือปลาตี
บ่เป็นเต็มสระอยู่
เอ้าพี่ใส่น้ำอย่างหลายอยู่เลย
กลับไปคุย กลับไป
นับมาใส่สักสองแก้วสามแก้วตักมาเลยเออ
เต็มสระอยู่ พี่ว่าพี่จะเลี้ยงตัว
ตักใส่สักสองแก้วสามแก้วตักมาอีก
ที่เฮ็ดบ่อเลี้ยง
ไม่ต้องใส่หลายดอกมันนานเดือด
เนี่ย ใส่ได้จังซี่แล้วก็เทลงเลย
แก้วเดียวคนน้ำเดียวแห้งไปเครื่องนึงแล้ว
บ่ต้องไปขาย
เดี๋ยวฟังอันนี้ยังไม่ ตัวใหญ่
พี่น้องอย่าลืมหน้าที่เจ้าของเด้อ
อ้าวมีปลาสองตัว
อย่าลืมหน้าที่เจ้าของเด้อ เฮ็ดเวียกให้เสร็จทุกอย่างให้เขาเล่นโทรศัพท์บ่มีใครว่า บ่เคยว่า นอกจากบ่เฮ็ดหยังเลย โอ้นี่ถือเยอะ โอ้ ลองมือไว้เบิ่งถือของลองเทแล้วก็ลองมือไว้ เดี๋ยวเอาไปโชว์กล้อง โชว์กล้องไป ไปโชว์กล้องเลย นะโชว์กล้องโชว์ ถึกหลายบ่พี่น้องมาสิ ถึงมืออะเนี่ยสิ
ไหนกระโดดออกตรงนั้นละไปเก็บเอาแล้วตัวใหญ่วะ
เอาหาเก็บปลาซิวออกกับพี่เพิร์นเอาไป
พอแล้วลูก อันนี้ไม่ใช่หลัง
ครับผม10หลังครับ นี่10หลัง พอได้อยู่ครับ10หลัง อยู่พุ่นอีกเนาะ อึ๊บนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ ครับอันนี้ก็อันนี้นะครับเนาะ ก็รวมๆกันก็ได้พอได้ครับพอได้ปนครับ นี่ก็ถือครับปลาบู อาหารซุมนี่ครับนี่ ซุมนี่สองโตนี่เขามัก ปลาถึก มาเนี่ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวหวานหนุ่มอีสานใต้นะครับ ก็ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ